ถึงไม้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับไม้เนาะครับเนาะ ไม้ตีนปลายูค่าพี่น้อง เอา เร็ว ครับมาพอครับขึ้นมานบ่าวต้องพี่น้องขึ้นมานเนาะครับเนาะขอบคุณ FC ที่ซื้อไป ที่มาอุดหนุนบ่าวต้องแล้วก็ตอบรับ เป็นอย่างดีเนาะครับเนาะกลับคืนมาเอากะ บ่าวต้องก็พยายามเฮ็ดให้ตัวถึงเนาะครับเนาะ รอแน่กะ ใจเย็นๆเด้อครับเด้อนะครับขึ้นมานเนาะครับเนาะ เร็ว ครับผม เสร็จบ่าวต้องเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เห็นตีตะไลก็เสร็จดีๆเลยพี่น้อง บ่าวต้องก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บ่าวเต้ากับพางอยู่นี่นะครับ ตีนป่านี่นะครับเนาะ ตีนป่านี่ เอา เร็ว เร็ว โอ้ย อีกาพี่น้อง อีกา แมงอันห่านี่เป็นตาซังนี่พี่น้อง ยังเห็นคนยังจะใส่ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ